สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้จะพาพี่น้องนะครับมาทำความรู้จักนะครับหลายคนก็สิรู้จักแล้วล่ะแต่ว่า อาจจะบ่ฮู้ว่า มันเป็นไปเป็นมาจังไดแล้วก็ปลูกจังไดเนาะพี่น้องเนาะที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ก็คือเป็น ถั่วพูนะครับพี่น้องครับ เป็นถั่วพูยาวเด้อครับพี่น้องเบิ่งผมจะวัดให้เบิ่งนะครับความยาวอยู่ที่เท่าไหร่นะครับบ่หลุดสี่สิบเซนเด้อครับพี่น้องครับสี่สิบเลยนะครับพี่น้องคันเทียบใส่กับแขนเท่ากับประมาณแขนหนึ่งศอกหนึ่งเลยนะครับเนี่ยนี่แขนหนึ่งศอกหนึ่ง บ่หลุดสี่สิบเซนครับนี่บ่หลุดสี่สิบเซน นะครับยาวกว่าสี่สิบเซนนะครับเด้อตัวนี้ปลูกไว้รับประทานปลูกไว้กินได้นะครับรสชาติบ่เฟือดบ่ฝาดได้ครับพี่น้องครับหวานเป็นรสชาติที่หวานกรอบนะครับสี่สิบเซนทุกอันเลยนะครับตัวนี้บวบยาวเฮานะครับสี่สิบเซนทุกอันเลยนะครับมานี้ นะครับ มันดีจังสิเป็นหยังคนคือบ่ปลูกแล้วก็เฮ็ดตลาดเนาะพี่น้องเนาะผมสิเว้าให้ฟังจังซี่เด้อครับตัวนี้มันเป็นถั่วพูปีครับพี่น้องมันจะออกปีละเทื่อเหมือนกับ บักถั่วปีเฮานี่นะครับพี่น้องคันหน้าหนาวนะครับเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวนี่มันจะเริ่มติดดอกออกผลแต่ถ้าเฮาปลูกช่วงนอกนอกเหนือจากช่วงนี้มันจะมีแต่เครือครับพี่น้องนี่มันจะเป็นแต่เครือยาวออกไปเรื่อยๆจังซี่นะครับบ่ออกผลผลิตนะครับบ่มีดอกบ่มีผลนะครับ แม้นสิปลูกต้นฝนก็สิมาออกดอกอีกทีนึงก็คือ นะครับปลายปีนะครับก็คือลมหนาวมาเก็บช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ ฉะนั้นนะครับมันก็เลยได้กินปีละเทื่อนะครับเป็นถั่วพูที่ปลูกแค่ปีเดียวนะครับได้กินปีเดียวมานี้ ถั่วพูอีกตัวนึงนะครับมันจะเป็นถั่วพูสั้นนะครับถั่วพูตัวนี้นะครับตัวนี้นับอายุใส่เลยนะครับตัวนี้สั้นนี่แหละครับที่เขาเฮ็ดตลาดก็คือมันมันเก็บเกี่ยว ผลผลิตได้ทั้งปีนะครับประมาณเดือนสองเดือนนะครับก็เก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ อ่าตัวนี้เก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปีปลูกช่วงใดก็แล้วแต่นะครับสำหรับถั่วพูสั้นนี่ก็คือ นับไปเลยเดือนสองเดือนนะครับก็ได้กินหมากกินผลนะครับแต่ว่าถั่วพูพันธุ์นี่ครับพี่น้อง อ่าพันธุ์ยาวนี่นะครับ จะออกปีละหนึ่งครั้งนะครับพี่น้องครับนี่เป็นความรู้นะครับเด้อผมบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอิหยังเขาเด้อครับนี่มันเป็นพันธุ์ของมันนะครับมันเป็นพันธุ์ยาวแบบนี้นะครับพี่น้อง อ่ายาวยาวบ่หลุดสี่สิบเซนนะครับอ่าแล้วรสชาติมันจะแตกต่างจากอ่ากับอันถั่วพูสั้นนะครับตัวนั้นจะมีรสขมรสเฝื่อนแน่นอนนิดหน่อยนะครับแต่ก็บ่ได้มากแต่ตัวนี้จะออกรสหวานเลยครับพี่น้องหวานเลยหวานเหมือนบักถั่วเลยนะครับพันธุ์นี้แต่ว่าได้กินปีละเทื่อเอานะครับถ้าพี่น้องนะครับอยากค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ศึกษาในเว็บไซต์ได้นะครับเด้อ มื้อนี้บ่าวฉลามพาพี่น้องมาเบิ่งตัวนี้บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะครับปลูกไว้ เก็บพันธุ์นะครับปลูกไว้กินนะครับเป็นปีละเทื่อก็ว่ากันไปปลูกไว้โชว์เนาะพี่น้องเนาะอ่ะพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันหูเด้อครับพี่น้องครับ